ไปแกะไฟแก้มมานะครับไฟมุมไฟแก้มอ่ะแม่งขาดทุกคันอ่ะตามอายุเนี่ยเดี๋ยวต้องแปะกาวใหม่นะพี่ก็บอกหลอดไฟไม่สวยนี่แม่งโคตรสว่างอ่ะดิ
Yeah, you love when we fight.
เนี่ยเดี๋ยวดูที่อาผมติดเนี่ย เห็นไหมผมซูมให้ดูนะ
Wrong and you're right.
ดูโคตรสว่างอ่ะ
Wanna go back and forth with you no more.
เห็นไหม สว่างออกมาเลยเห็นไหม
Can't even try.
ซีนอนมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆสว่างเห็นไหมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหลอดนะครับ
Can't even try. Fire and ice.
เห็นนี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไฟเลยนี่
Lose my breath when I'm thinking at night.
เดี๋ยวถอดหลอด ไฟออกก็จบแล้วเนี่ย ตัดออกนะครับแต่ข้างนู้นน่ะไม่เห็น
Take me back before I told you goodbye.
เห็นไหมข้างนู้นน่ะเปิดมาแม่งติดถังน้ำ นะถ้าเมื่อกี้เราล้วงมาก็ติดถังน้ำแล้วก็จะล้วงยากเห็นไหมครับ
This happens every time when we collide.
นะเดี๋ยวเราถอดไฟเดี๋ยวเราลองไฟครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไฟตัดหมอกนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน ไฟตัดหมอกเป็นซีนอนนะ เห็นไหมซีนอนมันจะเป็นอย่างเงี้ย โอเคเนี่ยมันจะค่อยๆสว่างเห็นไหม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหลอดนะครับเราเอาของออกเยอะหน่อยนะครับในรถมันน่าจะมีเยอะอยู่ เพราะว่ามันเป็นซีนอน น่าจะมีบาลาดอะไรด้วย เอามาแล้ว นี่ครับ เปิดมาเจอเลย ถอดแม่งลงเลยดีกว่าง่ายกว่าแกะเลย เพราะว่าข้างนี้ไม่เท่าไหร่ข้างนี้เห็น ข้างนี้แกะมาเห็นเนี่ย ข้างนี้ไม่เท่าไหร่ฮะแกะมาเห็นแต่ข้างนู้นเนี่ยไม่เห็นข้างนู้นติดถังน้ำ แกะมาก็จะเจอถังน้ำถอดกันชนแม่งลงเลยง่ายสุด อีกวิธีนึงก็คือถอดข้างหน้านะแต่ผมว่าถอดกันชนดีกว่า นี่ครับถอดกันชนลง ง่ายสุด มันจะได้ล้วงง่าย
เราไปเนี่ยประมาณปีนึงก็ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหม
ได้พี่ก็ฉีดไปเรื่อยๆอุ้ยนี่ผมใช้ตั้งนานเนี่ยแล้วผมฉีดรถเยอะด้วยนะ ว่าฉีดให้ลูกค้าประจำเลย
แล้วรู้สึกก็ฉีดอะไรพี่ใช่ไหม
ฮะ
รู้สึกก็
ใช่มันเห็นมันฝืดๆก็ฉีด นะ เห็นนี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไฟเลยนี่เดี๋ยวถอดหลอดไฟออกก็จบแล้วเนี่ยตัดออกนะครับแต่ข้างนู้นน่ะไม่เห็น เห็นไหมข้างนู้นน่ะเปิดมาแม่งติดถังน้ำ นะถ้าเมื่อกี้เราล้วงมาก็ติดถังน้ำแล้วก็จะล้วงยากเห็นไหมครับ นะเดี๋ยวเราถอดไฟเดี๋ยวเราลองไฟครับ ไปแกะไฟแก้มมานะครับไฟมุมไฟแก้มอ่ะ หัก แม่งขาดทุกคันอ่ะตามอายุเนี่ยเดี๋ยวต้องแปะกาวใหม่นะพี่ก็บอกหลอดไฟไม่สวยนี่แม่งโคตรสว่างอ่ะดิ เนี่ยเดี๋ยวดูที่อาผมติดเนี่ย เห็นไหมผมซูมให้ดูนะ ดูโคตรสว่างอ่ะ เห็นไหม สว่างออกมาเลยเห็นไหม เสร็จแล้วนะครับเปลี่ยนไฟตัดหมอกนะ แล้วก็เปลี่ยนไฟหรี่ แล้วก็เปลี่ยน ไฟ เลี้ยวแก้ม นี่สว่างสว่างจริงก็ใส่กล่องรีเลี้ยวด้วยก็จะสวยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองให้ดูอีกทีหนึ่ง กล่องออโต้กระจกนะครับฝั่งคนนั่งนะฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งหลังนะครับ อันนี้บานหลังขวานะ เห็นไหมครับลงออโต้นะครับขึ้น ออโต้ครับ เห็นไหมถ้าอยากให้ลงไม่ออโต้นะครับกดค้าง แล้วปล่อยเห็นไหม กดค้างแล้วปล่อยหรือว่า ขึ้นออโต้แล้วก็ดึงนะลงออโต้แล้วกดค้ำอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับไม่อยากให้ออโต้กดได้นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะ กดจากฝั่งคนขับให้ดู นี่นะครับ กดสั่งจากฝั่งคนขับก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะกดตรงนี้นะ นี่ผมจะกดตรงนี้นะ เอานะ ดูนะข้างหลังไม่มีคนนะเห็นไหม ลงครับเห็นไหม โอเคนะขึ้นครับ โอเคเนี่ยกดสั่งจากฝั่งคนขับได้นะกดได้ทุกบานนะครับ นู่นบานนู้นก็ได้ นะอันนี้ติด3บาน
Like fire and ice. Like fire and ice. Say you wanna go slow, huh? But I gotta say no. I don't wanna go back and forth with you no more. And we can't even try. No, we can't even try. Fire and ice. Lose my breath when I think of that night.